อ่า สวัสดีครับ สมใจนึก ชาแนล วันนี้ก็ ลองมาเล่นเกมดูบ้าง หลังจากหยุดไปนาน ก็พรุ่งนี้วันเสาร์นะ ก็จะไปฝึกเด็ก ช่วงวันจันทร์ถึงศุกร์ก็อาจจะไปบ้างไม่ไปบ้าง เพราะว่าเด็กก็ต้อง มีการบ้านที่ตกค้างจากโควิดมา ทำที่บ้านนะฮะ ก็เลยทำให้พวกเขาไปฝึกบอลไม่ได้ ก็เลยไม่ได้ทำคลิปบอลให้ดู วันนี้ก็เลยจะมาลองเล่น Minecraft Dungeon
ว้าว
นะฮะ Minecraft Dungeon ผมเห็นเขา ฮิตกันจังในต่างประเทศ ผมก็เลยลองเล่นดูหน่อย อ่ะ เดี๋ยวดูผมจะได้ไงไปดูกันครับ เข้า Dungeon เลย สมชื่อ Minecraft Dungeon ดูที่เจออะไร อ้อ ได้เพชรเลยฮะ ผมไม่เคยเล่นมาก่อนนะครับ ก็มาเล่นภาคนี้เลย <laughs> ภาคที่เขานิยมกันดันไม่ยอมเล่น มาเล่นภาค Dungeon เลย คือไม่มีประสบการณ์นะ ก็คือ มาลองเล่นภาคนี้เลย ครั้งแรก โอ้โห มันเล่นคล้ายๆเดียโบนะ ยิงผมเป็นชุดเลย โอ้โห ธนูปักอก <laughs> เฮ้ย เราก็มี ยิงคลิกขวายิงได้ นี่แน่ หนีเหรอ หนีเหรอ พอฟันแล้วหนีเหรอ หลบก่อนว่า หลบก่อน เฮ้ย ผี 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 อุ้ย ยิงแม่นเว้ย นี่แน่ นี่แน่ แมงมุม ผมว่าแมงมุมนี่มัน มันทำให้ ผมพลาด พ่นใยเหรอ พ่นใยเหรอ ก็ตายยากเฮ้ย สองทีตาย ก็เล่นมาพักหนึ่งแล้ว ผมเล่นมาสักระยะหนึ่ง ตอนนี้เลเวลห้าแล้ว ก็ลองทดสอบเล่นก่อน เพราะเราไม่เคยเล่น สักภาคเดียวมา มาเล่นภาคนี้เป็นครั้งแรก ผมเห็น ต่างประเทศเขา ยังไงอ่ะ เขา เล่นอ่ะ ผมก็เลย อยากเล่นบ้าง เกมนี้เล่นได้สี่คนนะครับ เราก็สร้างห้องเล่น เล่นกันเองได้ เอาเพื่อนมาเล่นด้วย หรือที่เขาเรียกว่า host นะ host สร้างห้อง อุ้ย ไอ้นี่หัวหน้าแน่ๆ ถือดาบอย่างนี้ อุ้ย อุ้ย แต่มาลังก่อน โหดเหรอ โหดเหรอ ธนูหน่อย ธนูหน่อย อุ้ย เจอธนูครับ อ๋อครับ สู้หลังจากเราสู้กับพวก ปีศาจหรือผี นี่มาเจอคนบ้างแล้ว ไอ้พวกคน คนเขาไม่ค่อยชอบเรา หรืออะไรสักอย่างไม่รู้ อู้พลังพลังอย่าเพิ่งกิน กินนั่นเลยเป็นยาพิษ อ๋อเพิ่มโจมตี เออมา เพิ่มโจมตีมา มีตัวมีตัวเวทด้วย ตัวเวทคอยควบคุม เล่นตัวเวทก่อนเลย พลังจะหมด อุ้ยตาย หนีก่อน โอ้ ตาย โอเคยังเริ่มตรงนี้โอเค ไม่ตัวนั้นมันโหดมากเลย ตามตาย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 นี่เหรอ แช่ก็แรงดีนะ ปวดหนักดีจริงๆ ข้อเสียคือมันช้าไปหน่อย ช้าแต่แรง ตีไกลด้วย ให้เราไปทางนี้ แรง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 มาก เกมนี้มันใช่ว่าเราจะมีแต่มีดใช้แส้ก็ได้นะครับ ที่เราเติมตีไกลได้ไม่งั้นเสีย ไม่งั้นเสียเปรียบมันได้ เกม เกมนี้เราไม่ต้องกลัวจะหลงทางนะ ถ้าเราหลงทางกดแท็บนะฮะ แผนที่จะขึ้นมา โอ้โห ดูดิ ใหญ่มาก ผมเดินไปไหนก็ไม่รู้ แต่บางคนก็บอกรำคาญตา เราก็กดแท็บออกไปใช้ดูลูกศรสีเหลืองเนี่ยเอา ไปตามลูกศรเอา ก็โอเคนะ บางคนเขาไม่ชอบแบบว่ากดแท็บแล้วลูก แผนที่มันขึ้นมา ทำให้รบกวนสายตาได้ เราก็เดินแบบตามจุดพวกนี้ เอา เห็นไหมมันชี้ เราก็ไปตามที่มันบอก หรือก็กดดูแท็บก็ได้ ถ้าใครแบบชอบแบบแท็บก็นี่คือตัวเรา เห็นไหม แล้วแต่ความชอบ นะมันมีทางที่เราไม่ไปตั้งเยอะเนี่ยเห็นไหม ยิงจัง ยิงจังเลย ถ้าเรากลัวหลงก็กดดูไปที่ กดที่นี่ พอเดินมันก็จะขึ้น จากเส้นไม่ทึบ พอเราเดินแล้วมันก็จะเป็นทึบ มันก็จะเห็นมองชัดขึ้น แต่ แต่ความชอบสวยนะฉากสวยนะ มิติมันสวยดี พื้นพัง พื้นพัง เลยเราตกหลุม เออ พื้นพัง เอาไหนดี โห ทางไปเพียบเลย ผมขอสำรวจหน่อยแล้วกันนะ เพราะเราเป็นคนชอบสำรวจ คืออะไร โอ้ สวยแล้วติดกับดัก ขึ้นมาดิ ขึ้นมา ขึ้นมาเลย แน่จริงขึ้นมา เออ มา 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 มาเลย ขึ้นมา พลังจะหมดแล้ว เติมพลังก่อน ฟาดหน้า โอ้ย ท่านดูติดท้อง แรงดีอะ แส้นี่แรงดี ช้าแต่ damage สูงมาก อ๋อ ชนะได้ของกิน ว้าว ได้เสื้อเกราะ ดูเสื้อเกราะก่อนนะครับ เสื้อเกราะ อันที่เราใส่อยู่ แปด ป้องกัน แปด ดีกว่า ลบหนึ่ง ตอนนี้เราอัพสามารถอัปเดตอาวุธดาบได้แล้ว แต่ผมอยากจะรู้พวกนี้มันอัพได้ไหม ไม่ได้ครับผู้ชม อ๋อ นี่ขวานอัปเดต เดี๋ยวก่อนแป๊บนึงฮะ เดี๋ยวผมขอทำให้ดูก่อน ขวานอันไหนที่ผมอัปเดตได้บ้าง ไม่ได้อ่ะ ขวานมันแรงไม่เท่าไอ้นี่ เนี่ยอัปเดตขวาน โอเค เดี๋ยวเราดูว่าขวานโจมตีเท่าไหร่ มันแรงไม่เท่าแส้ แต่ว่า ก็ดีกว่ามีดดาบ นั้นผมขอใช้ขวานไปก่อน เพื่อเอาความ เอา เอาตีเร็ว เอาตีไวไว้ก่อน ได้มาใหม่ อืม โอเค ผมก็ออกจากดันเจี้ยนได้แล้ว โอเค เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปต่อไปดีกว่า เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะไปสอนบอล เอาให้นี่ก่อนครับ ขอขอบคุณอย่างสูงในการรับชมวันนี้ สวัสดีครับ
I'm ahead of the game. I'm ahead of the game.